ฝาขวดน้ำเย็นๆ นี่ อันนี้ติดครับพี่น้อง นี่กำลังเข้ามันมาเลยนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามเช้านะครับ มาสองอัน ติดไม่ติดนะครับ โอ้ อันนี้ไม่ติดครับ ไม่ติดใส่ไว้ที่เดิม อ่ะ สองอันนี้ไม่ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ นี่ไม่ติด มาใส่ไว้ที่เดิม ไปที่ต่อไปครับ ที่ต่อไปตรงนี้นะครับ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ มาดูนะครับ โอ้ น้อง ใส่ดินเต็มเลยครับ จิโป่มสมัยนี้นี่ฉลาดนะครับ ไปที่ต่อไปครับ ที่ต่อไปไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อยู่ในสวนนี่เองครับ นี่ครับ ฝาแบบฝาขวดเบียร์ขวดเหล้าก็ใช้ได้นะครับนี่ โอ้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ดินเต็มเอียดเลยนี่ ตอนเช้าได้สี่ตัวครับพี่น้องอ่ะ นี่ครับ อันนี้ใต้ต้นไผ่นะครับ เป็นฝาขวดน้ำเย็นๆ นี่ อันนี้ติดครับพี่น้อง นี่กำลังเข้ามันมาเลยนะ ที่ต่อไปเป็นข้างรั้วนะครับ เป็นฝาขวดน้ำส้มครับ โอ้ พี่น้อง อันนี้ก็ใส่ดิน อันนี้ไม่มีนะ แต่เขาใส่ดินข้างในฮะ ใส่ดินไว้ไม่ลึกนะ ไปหาต่อไป อันนี้ก็ใส่ดินครับ ใส่ดินข้างในเหมือนกัน นี่ครับ ใต้ต้นมะเขือนะครับ นี่เป็นฝาสปอนเซอร์ครับ โอ้ ฝาสปอนเซอร์ก็ไม่เข้านะครับ ใส่ต่อเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้อยู่บนกองเนินครับ วันนี้ก็ไม่ได้ครับ โอ้ หรือว่าผมเจาะฝาแค่รูเดียวนะครับ มันอากาศไม่เข้านะ ว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ